อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้
วันนี้เราอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์
อันนี้รายการอะไรอะ
รายการเที่ยวไปเรื่อย
ใช่ปะ
ใช่ใช่สิใช่แหละ
และนี่อยู่ตรง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สกายวอล์ก แล้วเราอยู่ไหน
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิ ไปเดี๋ยวพาไปดู
ไปดูกับเรากันดีกว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณแบม
3:30 ณเวลา
มันเป็นเวลาที่คนปกติเขาไม่มากันนะครับ
ไม่น่าจะมา
ร้อนขนาดนี้นะครับ คุณแบมครับ เราต้องไปจริงๆนะครับ
คุณเฟิร์นไปจริงๆโหแค่นี้เฟิร์น
คุณแบมครับ
คุณเฟิร์นมา
ไปกัน แล้ว
come here come on คุณเฟิร์น
มันน่ากลัวนะครับคุณแบม
ไม่น่ากลัวหรอกมันก็แค่กระจกเขา safety ไม่อย่างดีเห็นไหมเห็นเหล็กไหมเขาคงไม่ทำมาให้เราหล่นง่ายๆหรอก
ใช่เลยคุณแบม
นี่เราจะพามาดูความสวยงามของสกายวอล์กแห่งที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับทุกคน
มันก็สูงเหมือนกันนะครับโอ้ย
เป็นไร ไม่เป็นอะไรมันไม่น่ากลัว น่ากลัว
โอ้นี่คือบรรยากาศโดยรอบของอำเภอทองผาภูมิใช่ไหมครับคุณแบม
มันจะ ใช่ครับถูกต้องแล้ว
สวยงามสวยสดงดงาม
บรรยากาศนี้
ร้อน
ร้อน แล้วก็มีลม
ร้อนจริง ใช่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 แล้วมันมีอะไรบ้างอะที่เนี่ย
ใช่ ถามกู ถามกูถามกูถามกู ถามกูมึงควรจะพูด
อ๋อ
มึงควรจะพูด
ลืมไปที่เขื่อนวชิราเว้ยเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยมันมีสกายวอล์กมีสันเขื่อนแล้วก็ที่เป็นแลนด์มาร์คเด่นๆก็คือจะมีสองที่เนี่ย แล้วก็นั่นอะสไลเดอร์
เล่นปะ
ไม่เอา
เล่นปะแล้วทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเล่นทุกคนเราพาไปเล่นเปลี่ยนรองเท้าก่อนมันต้องเปลี่ยนไหม
ไม่รู้
มันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเถอะ นี่นะคะเราก็จะก่อนที่จะเข้าสกายวอล์กก็ต้องมีการเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
เราก็มาเปลี่ยนรองเท้าเรากลับคืนกันเถอะ
ใช่แล้ว แล้วมันเล่นไงอะ
ไม่รู้ก็สไลด์ลงไปไง
แค่สไลด์เฉยอะ ต้องลากไปอย่างเงี้ยนะ
จริงแล้วเราก็ขึ้นบันไดมานะตึ๊ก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 ไอ้แบมกูไม่กล้าเล่น
กูก็ไม่กล้า เป็นความกล้าเข้าไปหมดแล้ว นี่ไง ไปแล้วนะ
ไปแล้วคนดูไปแล้ว แบ๊ ไอ้แบ๊ แบ๊ เหนื่อย กูไม่เหนื่อย
เฮียนะก็
โคตรเหนื่อย
สไลด์อะแม่สไลด์ไม่เท่าไหร่แต่เอาขึ้นเนี่ย เอามันต้องมีคนมาตีลังกาทุกคนวันเนี้ย
เอายัง
หนึ่ง
สอง
สาม
ไอ้
โอ้ หืม
พรีเซนเตอร์เฉย
บางแบนบางแบนบางแบน
บางแบนบางแบน
บางแบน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 เออ
ไอ้บ้าเอ้ยพอแล้ว <laughs> ก็กระทายกันจังเลย ยังมีอีกหนึ่งที่ เด็ดมากที่เรายังไม่ได้ไปในเขื่อนวชิราลงกรณ์
แต่ว่าจาน
ก็คือ สันเขื่อน เขาเรียกสันเขื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่แหละ
สันเขื่อน ไป
โอเคทุกคนตอนนี้ขึ้นมาแล้วแต่ว่าลมข้างบนมันลมมันแรงอาจจะไม่ได้ยินเสียงไมค์
แล้วตอนนี้นะเราจะมาแบบธรรมดาไม่ได้เราติดเตรียมตังค์มาแล้ว ปั่นจักรยาน
เราจะเช่าจักรยานปั่นกันดีกว่า
ไป
ชมวิว ไปทุกคน
ไปครับ
เราไปว่ายน้ำปะ
ไปดิ
ไปดิ <laughs> พูดไปเรื่อย
เขาเอาพลังงานน้ำเนี่ย ไปปั้นเป็นไฟฟ้าด้วย
ไป ใช่เหรอ วิวสวยมากข้างบน สวยสวยจริงๆทำ
แต่ปีนี้ น้ำค่อนข้างน้อยนะ ทุกๆปีน้ำจะเยอะมากกว่านี้ ปีนี้ถือว่าแล้งเลย เพราะว่าฝนตกน้อยแล้วก็ส่วนมากฝนที่ตกอ่ะมันจะเป็นตกไปทาง หน้าเขื่อนไม่ตกทางท้ายเขื่อน
เนี่ยดูทุกคนในมีรอยด้วยปกติแล้วถ้าน้ำสูงมันจะมีรอย
ปกติน้ำจะขึ้นเยอะมากแต่ละปีตรงเนี้ยเกาะเนี่ยจะเกือบไม่เห็นเลย เรามาอยู่ที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือสวนดอกไม้ นี่เขาเรียกว่าทุ่งอะไรคุณแบม
ล่าไปเถอะไม่รู้กูมั่ว
ลาเวนเดอร์บ้าน กูล่ะ เขาเรียกว่า
เฮ้ย เรียกว่า
ทุ่งดอกเซียนฝรั่ง
เทียนฝรั่ง
อือฮึและดอกดาวกระจาย
ดาวกระจาย
เราหาความรู้มาแล้ว
อันนี้เรียกดอกอะไรนะ
ผักเสียนฝรั่งเอ้ยไม่ใช่เออใช่
ผักเนี่ย
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนู้นดาวกระจาย
ดาวกระจาย
อือ ดาวกระจายหรือดาวเรืองวะ ดาวกระจายก็ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
สอง
สวยงามดำมาก
อ่ะโหไม่รู้จักตั้งกงตั้งกล้อง ตอนนี้เราก็พาไปชม
ส่วนดอกไม้
ทุกที่ที่เด็ดๆของเขื่อนแล้วนะ
ใช่
เราก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ EP หน้า
EP หน้า
ติดตามนะว่าเราจะไปที่ไหนต่อบ๊ายบาย
ติดตาม